เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่
บอกว่าเชื่อเรื่องผีได้ไหมคะ
ได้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  เชื่อไหมทุกคน เชื่อว่าสาวไทยทำได้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun พร้อมไม่พร้อม พร้อม เซฟเลยจ้า โปรแกรมแข่งครบทั้ง สาม สนาม VNL สองพันยี่สิบห้า ความเชื่อและศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้งสาวไทย แน่แน่แน่ รีบเซฟรีบแชร์ให้เพื่อนๆเลยนะทุกคน คลิปนี้พี่โจมีโปรแกรมแข่งขันครบทั้ง สาม สนามมาฝาก เชียร์ให้ดังลั่นสนั่นจอไปเลย จอของพวกเราเองเนี่ย ก่อนจะไปรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะ พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะคะหนึ่งแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ไปกันที่วีคแรกเลยค่ะ สนามหนึ่งปักกิ่งประเทศจีนนี่สี่มิถุนายนหกแปดที่เรารอคอย เราจะเจอกับโปแลนด์บ่ายสองนะ สตีเช็คลูคาสิกระวังตัวเด้อห้ามิถุนายนนะคะบ่ายสองเหมือนกันเราจะเจอกับเบลเยียมหกมิถุนาหกแปด หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะเจอกับตุรกีเฮียวากัตกาลากูดระวังตัวแปดมิถุนายนนะคะจบวีคแรกบ่ายสองเราจะเจอกับสาวฟรานซ์ฝรั่งเศสพอเราเก็บเบลเยียมกับฝรั่งเศสได้แล้วก็ไป สนามสองวีคสองเจอกันที่ฮ่องกงนะคะเริ่มสิบแปดมิถุนาหกแปด สี่โมงเย็นเราจะเจอกับญี่ปุ่นเหนียวแค่ไหนก็บ่ยั่นเด้อค่ะโคจิมะสิบเก้ามิถุนา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเราจะเจอกับอิตาลีนะอีโกโนปีนี้เจอยูฟ่าบ้าพลังของเราแน่ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาหกแปด สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเราจะเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะคะยี่สิบสองมิถุนาหกแปด สิบสองนาฬิกาเจอกับบัลแกเรียสนามนี้เราก็เก็บเช็กกับบัลแกเรียได้อีกเผลอๆเก็บญี่ปุ่นได้ว้าวว้าวว่าแล้วก็ไป สนามสามวีคสามลุยที่นู่นเลยสหรัฐอเมริกาอาร์ลิงตันนะสิบกรกฎาคมหกแปด เจ็ดโมงครึ่งนะคะเจ็ดโมงเช้าเราจะเจอกับเจ้าบ้านเลยสหรัฐอเมริกาปีนี้นี่มีกองเชียร์ไทยเพียบๆแน่นอนป๊อปที่อเมริกามากๆเลยนะคะวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปดตีสี่ทุกคนเราจะเจอกับเยอรมนีนะคะมีขอบตาดำบอกเลย สิบสองกรกฎาคมหกแปดตีสี่อีกเช่นกันทุกคนเราจะเจอกับโดมินิกันนะคะปีนี้ไม่ได้ fair play แน่โดมินิกัน สิบสี่กรกฎาคมหกแปดนะคะตีสามเอาเข้าไป เราจะเจอกับแคนาดานะคะและสนามนี้เราก็เก็บเยอรมนีกับโดมินิกันได้ ว่าแล้วก็ไป แค่คิดก็มีความสุขแล้วเนี่ยทุกคน โอ้โห save นะ save นะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะ เรามีนัดกันเชียร์ไปพร้อมๆกันทั่วประเทศนะ หน้าจอตัวเอง ทุกแมตช์ที่สาวไทยแข่งขันเรามาเจอกันที่นี่ ช่องพี่โจเลยนะ JOE fit&fun เชียร์แล้วก็กรี๊ดไปพร้อมกัน เจอกันจอใครจอมันสนั่นทุ่งแฮะโอ้โห เนี่ยรอข่าวดีลิขสิทธิ์จนมึนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ หมุนเพื่อ อ่ะ รอจะวินาทีสุดท้ายทุกคน
เชื่อว่า ถ้าเราตั้งใจทำอะไรแล้ว
ไทยแลนด์โบมาโบบา
แล้วเราพยายามสุดความสามารถแล้ว ต่อให้ผลมันจะไม่ได้เป็นตามที่เราหวัง แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทุ่มเทไปกับมันแล้ว เราก็จะไม่รู้สึกเสียใจทีหลัง อาจจะมีเสียดายบ้าง แต่จะไม่เสียใจ แต่อย่างแรกเราต้องเชื่อตัวเองก่อน เชื่อในสิ่งที่เราทำ เชื่อในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เรามี เพราะถ้าเราไม่ไม่เริ่มจากเราที่เราเชื่อตัวเองอ่ะ คนอื่นก็จะไม่มาเชื่อในเชื่อมั่นในตัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนค่ะ เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่ <laughs> ไหว้สนามค่ะ ทุกครั้งค่ะ ก็แตะสนามหน่อยแล้วก็ ท่วมหัวสักทีอะไรอย่างนี้แบบเพิ่มพลังให้ตัวเอง เราซื้อสนามนี่แหละอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็รู้ว่าทุกอย่างไม่มีใครไม่เหนื่อย ทุกๆคนเหนื่อย ถ้าเหนื่อยก็พักสักหน่อย แล้วก็หาอะไรอร่อยอร่อยทาน แล้วก็เริ่มทำใหม่ ก็มาเริ่มใช้ชีวิตของตัวเองใหม่ แต่ก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข อย่าทุกข์จนไม่มีเวลาให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนน้องๆที่กำลังเป็นนักกีฬาหรือกำลังพยายามในเส้นทางของตัวเองอยู่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆอดทน เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายดายค่ะ ถ้าเราสู้แล้วเราอดทนแล้วเราพยายามจนผ่านมันไปได้ เชื่อว่าทุกคนจะมีพลังในการทำสิ่งสิ่งนั้นค่ะ
ค่ะก็ทั้งสองเลยค่ะก็ทั้งเชื่อในตัวเองแล้วก็ทั้งเชื่อในเพื่อนร่วมทีมนะคะอย่างตัวเองตอนแรกก็ไม่คิดที่จะกลับมาเล่นวอลเลย์บอลได้เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเกิดอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะแต่ว่าก็เชื่อในความมุ่งมั่นความศรัทธาของตัวเองเนาะที่อยากจะกลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งค่ะเราเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเป็นทีมอะเนาะก็ต้องเชื่อศรัทธาในแต่ละคนคือเราต้องให้ความเชื่อใจไว้ใจของทุกคนเลยค่ะก็เรื่องนี้ก็เชื่อมากๆค่ะก็ก็มีนะคะแต่ก่อน <laughs> ต้องบอกว่าแต่ก่อนมีแบบเชื่อเรื่องเสื้ออย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบแอบบ้างมีเขียนเสื้อเหรอเสื้อตัวนี้อย่างตัวนี้สีขาววันนี้แบบสีขาวไม่ดีก็จะเขียนว่าเสื้อตัวนี้สีชมพู <laughs> สีเขียว ก็จะมีอยู่แล้วเราอะยังไงเราก็นับถือศาสนาพุทธเนาะเราก็จะแบบไหว้พระแบบหรือทำอะไรแบบนี้ก่อนลงสนามทุกครั้งอยู่แล้วค่ะก็ขอพรตลอดอยากจะเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนมีความฝันอย่างน้องๆก็เชื่อในตัวเราว่าอุ้ยพี่ๆเขายังทำได้เลยเขายังสามารถแบบไปเล่นลีกอาชีพหรือว่าติดทีมชาติได้ก็อยากจะเป็นความเชื่อมั่นหรอเป็นพลังให้น้องๆที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่อย่างอย่างอย่างพวกหนูอย่างพวกเรานะคะก็อยากให้น้องๆเชื่อในความสามารถของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในทุกๆคนทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งทีมงานและสตาฟนะคะเชื่อว่าน้องๆจะขึ้นมาทดแทนพี่ๆต่อไปได้ค่ะ